อ๋อไต๋จังโดนปลาครับ
แม่มันไล่กัดเหยื่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะ
หลา
ไม่รู้เหมือนกันเห็นเลยอ่ะ
น่าจะเป็นอินทรี ไต๋จังโดนแล้วครับไต๋จังครับ แต่ต่อยืนเท้าเอวทำไม ยืนกอดเอวทำไม เราอ่ะเป็นเพราะเราเนี่ยเรานั่งอยู่ท้ายเรือปลาไม่กินอ่ะ <laughs> เร็วตะวันส่งเหยื่อลูก ส่งเหยื่อปล่อยลอยสายลูก เอาแล้วครับเอาแล้วครับ อะไร
สีหนังไม่โดดอ่ะ
อ้าวลูกโป่งอ่ะ
ลูกโป่งมนุษย์ <laughs> เฮ้ยลาเปล่าโดดเดี๋ยวก็เดินมันก็โดด
เฮ้ยโยนคันเบ็ดมากูเล่นให้
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
รออยู่นี่ แดง
ว่าเป็นข่าวท้ายเรือป่ะน่ะ ปั่นเลยครับปั่นเลยครับปั่นเลยครับ
ปล่อยท้ายเรือมาเดี๋ยวลอยกับทางเลยเราขอเกี่ยวปลาขึ้นมาเลย รวดของเรา
ได้ปลาลอยท้ายเรือยังเต็มขอเต็มขอโล เต็มขอเกี่ยวปลาโลปลามาท้ายเรือโล
ปั่นเลยปลาไม่โตอ่ะ
จริงเหรอ
แล้ว ตายหาแล้วนะ เตี้ย
โดนมั้ยน่ะ เจ้าใจเย็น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  เดี๋ยวโดนแบ่งคนละครึ่งอีกอะ ถุนครับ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 ถุนนะถุนไหนอะ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มือตะขอเตรียมตัวแล้วครับ
หลุดแล้วนะ
ยัง
เขากำลังกินลมกันนะครับเราก็เลยปล่อย
อืม
เพราะเรามีตัวเดียว
เดี๋ยวเราส่งเอา
ดีเปล่า
ยังไม่เห็นตัวเลย ไอ้ชาก <laughs> ไอ้ชากกินสายลอย
ตามมาเหรอ
อ๋อภาษากตามไปสิเกี้ยวเสคิดว่าไอ้สากกินสายลอย
เดี๋ยวหาคลิปก้อนนี้
ขาดเลย
อะไรอ่ะ
ไอ้ซัปเปอร์ เล่นไมโครเลยนะ
เอาเราไปทางงูครับ <laughs> มองไปกันไปทางงูมองไม่เห็นเลย เอากลับมาทางนี้แล้วกลับมาทางนี้แล้ว ขออยู่ข้างนี้เนี่ย ขออยู่ข้างนี้ เอาไปหัวเรือไปหัวเรือไปหัวเรือ เอาไปหาไม่เจอเอา เฮ้ยคันเบ็ดคันเบ็ด เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับไหนดูให้สีครับโอ้ สายสวยครับสีครับยกหน่อยเอ้ย ยกหน่อยยกชูหน่อยเอ้ ว้าวหนูครับ